เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็สวัสดีชาว YouTube ชาว TikTok แล้วก็ชาว Facebook ทุกๆท่านด้วยนะครับผม
Okay.
คลิปนี้ก็ ยังอยู่ในตี้เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> คือพากันมาดันแรงไงทุกคน ตอนแรกว่าจะให้มันขึ้น Heroic พอเล่นไปเล่นมารู้สึกว่า คงจะไม่ได้ขึ้นแล้วอ่ะทุกคนน่าจะตกว่ะ <laughs> น่าจะตกอ่ะน่าจะแต้มลดว่ะ รอบนี้ก็ไม่รู้ว่า จะชนะหรือเปล่าเนาะถ้าชนะก็มันก็ไม่ได้บวกเยอะขนาดนั้นใช่ไหมทุกคนมันก็บวกนิดหน่อยเนาะผมก็อยู่Diamond IV แล้วนะครับผมแต่ก็ใกล้จะถึง Heroic แล้วแหละ แต่ก็คงไม่น่าจะถึง <laughs> ยากมากเลยทุกคนยิ่งเล่นยิ่ง ยิ่งเล่นยิ่งหัวร้อนอ่ะคือตอนนี้ก็มากับตี้เหมือนเดิมนะครับผมตี้ผมก็ ตี้ฮาๆนี่แหละไม่ได้เล่นแบบซีเรียสเนาะ <laughs> โอ้ไอเกมยังไม่ถึงพื้นเลยบอกว่าบ้านนี้หนูขอว่างั้นโอ้โห เพื่อนผมขออย่างเดียวไปทุกคนไปนู่นดีกว่าเรา ปล่อยให้ไอแก้มมันเก็บคนเดียวก็ได้ตรงเนี้ย <laughs> อย่าไปแย่งมันเดี๋ยวมันด่า <laughs> ไปทุกคนไปหา ปืนดีกว่า ก็ยังไม่เห็นหน้าปืนแล้วว่ามันจะมีปืนอะไรบ้าง <laughs> มีมีดเหรออ๋ออะไรเนี่ย ลูกซอง7นัดลูกซองแม็ก7โอเค วันนี้ผมตั้งใจว่าจะมาเล่น M4 ด้วยนะทุกคน M4 ของแต่งเนาะก็ ผมเฮ้ยไง เจอพอดีโอ้โหทำไมมันอันนี้ขนาดนี้วะ <laughs> ทำไมมันปากผมมันได้ดีขนาดนี้ <laughs> คือผมจะอัพให้เต็มเลยนะทุกคนนะอัพเต็มปุ๊บผมก็ จะเอาไปเล่นเนาะมันจะแรง เพราะว่า นานแล้วแหละที่ไอตัวอัพเนี่ยมันมาเนาะแต่ผมยังไม่ได้เล่นไงคือซึ่งแบบว่ามันเป็นปืนที่โกงจริงๆนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่โกงนะ M4 เนี่ยถ้าใส่ของแต่งครบเนี่ยโหย คือ โคตรโกงอ่ะเอาจริงๆเฮ้ยมีคนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนมานี่มานี่มีคนชุบอยู่มีคนชุบอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนขอไปยิงไอ้ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง จะเสร็จแล้วมั้งเนี่ยผมว่า ยังวิ่งไม่มีไอ้วอลเหรอหนูไม่มีไอ้วอลเหรอ คือมันยังไม่มีของแต่งไงทุกคนM4 ยังไม่มีของแต่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหาเอาอันนะเฮ้ยเอาทำไมไม่ล็อกอ่ะแตกเฉยอ่ะ มา คือมันยังไม่มีของแต่งไงทุกคนต้องรอเก็บเหรียญก่อนเนาะคือ ของแต่งเขานี่จะใช้6อันเลยนะทุกคนของแต่งปืนตัวนี้6อันเลยนะไม่ใช่นี่ <laughs> ใช้6เลยนะโอ้โหก็ ไม่เป็นไรมันหาง่ายอยู่เหรียญช่วงนี้ถ้าใครเล่น M4 นี่จะรู้สึกเลยนะทุกคนว่ามันแรงจริงนะทุกคนแรงจริงๆนะไม่ใช่ว่ามันเล่นๆนะครับผมแรงจริงคือแบบ แบบว่ายิงแบบว่ายิงวัวตายควายล้มเลยนะM4 เนี่ย ดู ของแต่งเต็มอ่ะดูนะทุกคนแรงไหม <laughs> แรงจริงนะตัวเนี้ยผมคือเอา คือไม่มีคนเลยไงทุกคนผมก็เลยมาตรงโรงเก็บเครื่องบินเนาะตอนนี้ก็ได้ของแต่งครบแล้วนะทุกคนของผม <laughs> ไปเฮ้ยเอ้าเพื่อนล้มเหรอเฮ้ย ลูฟี่เหรอ ลูฟี่ไหนว่าลูฟี่เขาเก่งไม่ใช่เหรอแล้วทำไมลูฟี่เราไอเนี่ยจังวะขาอ่อนนะ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนเขาน่าจะโดนหลอยหรือเปล่าแล้วเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนผมโดนหลอยตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยออกมาดิเพื่อน อย่าแอบดิอย่าแอบดิยิงเพื่อนผมแล้วแอบเหรอ ตรงไหนอะ ข้างบนเหรอ ข้างบนเหรอ ไหนอะ อ๋อข้างบนหัวนี่เหรอเออเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อล้มแล้วโอเคเดี๋ยวไปซ้ำให้ถ้าล้มชอบนักเรื่องซ้ำเนี่ย อุ้ยปีกขาวปีกขาวเหรอปีกขาวเหรอฮะ ปีกขาวโดนลูกซองรัวไหมล่ะ <laughs> ไงเพื่อน มีไหมนู่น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  เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนเห็นไหม เฮ้ยสวยดิสวยดิเอาดิเอาดิจัดดิตายป่ะว้าให้มันได้งั้นสิ <coughs> คือผมยังไม่ได้ผมได้แค่คิวเดียวตั้งแต่ลงโรงไฟฟ้าเลยนะทุกคน ยังไม่ได้ยิงใครเลย <laughs> คิดดู ยังหาใครไม่เจอมันหาไม่เจอมีแต่เพื่อนผมเจอเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงผมก็ ไม่ขอยิงเยอะก็ได้เอาสัก วันนี้ขอสัก10คิวก็พอนะมั้งทุกคนเหลือตั้ง20กว่าคนเลยนะเนี่ยเขาชุบกันลงมาอีกแล้ว อ่ะตายไปแล้ว <laughs> ชุบลงมาก็ตายต่ออีก ไปทุกคนไปหาคนดีกว่า ก็วันนี้พอเอาสัก10คิวก็พอแล้วเนาะทุกคนไม่ต้องเอาเยอะ <laughs> ได้ มีป่ะมีคนอีกป่ะ ตรงไหนอ่ะ ไม่มีเหรอ ไปหาของก่อนเฮ้ย ไอวอลผม3ลูกอ่ะ อยากได้ไอวอลอีกอ่ะมีไอ้นี่เหรอเดี๋ยวดูนะโอ้โห ไม่มีเหรียญ ไม่ <laughs> เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อผมยังมีจับเนี่ย จับ2มา ไปหาคนดีกว่าทุกคน ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนกันเดี๋ยวเพื่อนแตกนะ อะไรนะ มีคนเหรอ ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหน120เดี๋ยวตรงไหนวะ120ฝั่งนู้นเหรอเฮ้ยเข้ามาจากไหนอะ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป <coughs> ตรงไหนอะ อ๋อนู่นเห็นไหมอยู่ตรงบ้านอะตรงบ้านซ้ายมือซ้ายมือฝั่งนี้เนี่ยเขาวิ่งมาแล้วเห็นไหมเขาวิ่งมาแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นั่นแหละเข้าไปเลยตรงตู้อะเข้าไปเลยตรงตู้อะ ตู้กดน้ำอะ เข้าไปเข้าไป อ๋ออัดอ๋อขังเหรอเดี๋ยวเจาะให้เดี๋ยวเจาะให้ตุ่ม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 ไหนวะเอาดิ เฮ้ยระเบิดระเบิดหนีออกมาหนีออกมามันปาระเบิดหนีออกมาอย่าเพิ่งเก็บของนานไง <laughs> ลวงสองแหมห่วงของกันจังนะที่ตีผมเนี่ยเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวพอเนี่ยถ้ามีตัวข้างหลังมาเนี่ยตายหมดจะตายยกตีเลยน่ะ มัวแต่ห่วงของไงทีมผมอะ จะห่วงของไปทำไมเนี่ย <laughs> ทีมผมเนี่ย จะฮาไปถึงไหนเนี่ยเพื่อนจะเอาฮาไปถึงไหนเนี่ยฮะ ไป หาของหาเอ้ยไม่ใช่หาของไปหาคนต่อ โอ้ยวงมาแล้วน่ะวงมาแล้ววงมาแล้ว รอบนี้ผมจะ ไม่พยายามพยายามจะไม่ตัดนะทุกคนจะให้เล่นแบบยาวๆไปเลยเนาะจะได้ดูแบบ การเล่นของผมด้วยเนาะ ผมจะไม่ถ้ามันตัดเยอะเกินไปมันก็ไม่สนุกเนาะทุกคนแต่ว่าผมจะพยายามหาแบบ บวกให้เยอะที่สุดนะทุกคนผมจะวิ่งหาคนแล้วก็บวกให้เยอะที่สุดนะเท่าที่ผมจะทำได้เนาะเพราะว่าเวลาลงแรงอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าลงแรงดึกๆอ่ะเวลาตอนดึกๆมันทุกคนเขาแอบไงทุกคนแอบเอาแต้มแอบเอาแรงไงเขากลัวแต้มลดไงใช่ไหมไหนอ่ะอ๋อนี่ไง เอาดิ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 เฮ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บนะแหมอยู่นอกหมอกเหรอตุ่มตุ่มตุ่มมาดิ เอาอีกนัดไหมเอาอีกสักนัดไหมเอาอีกสักนัดไหมฮะฮะคนสุดท้ายด้วยนะคนเนี้ย <laughs> เหลือคนสุดท้ายด้วยนะคนเนี้ย เฮ้ยรีบเข้าวงเพื่อนรีบเข้าวงรีบเข้าวง ไม่มีเหรียญเลยอ่ะ รีบเข้าวงมารีบเข้าวงมา เดี๋ยวจะตายกันนั่นไง เฮ้ยแตกตอนไหนอ่ะ โอ้ยวงอยู่ไกลด้วยนะวงนี้เจ็บนะทุกคนวงนี้เจ็บอยู่นะ ไม่เป็นไร เพราะผมมีไอ้นี่อยู่มีกาวอยู่ <laughs> กาวเขาเรียกอะไรวะทุกคนผมเรียกกาวในตัวเนี้ย <laughs> เอาไว้ดม <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะผมก็เรียกกาวไง ช่างมันเถอะเรียกอะไรก็ช่างมันเนาะดูแรงนะ อุ้ยเพื่อนผมดูดิเลือดลูฟี่ระวังนะลูฟี่อ่ะ จะตายแล้วนะ รีบมารีบมารีบมาอุ้ย คือ ถ้าตายหมดนี่ผมจบเลยนะทุกคนเหลือตั้ง18เลยนะ เพิ่งจะได้แค่2คิวเองอะ มีอีกไหมแถวนี้โอ้นู่นนู่นนู่นสายมือเดี๋ยวเจอ M4 แต่งหน่อยดิ M4 แต่งหน่อยนี่เป็นไง ทุกคนสับสโคป2ทีอะครับแตกอะอุ้ยยังมีอีกนะยังมีอีกนะเดี๋ยวแป๊บนึง น่าจะเป็นตี้เขาทุกคนยังมีอีกอยู่นะ ยังมีอีกนะ เอาดิครับเอาแตกอีกครับแตกอีกครับ เจาะดิครับเอาออกมาออกมาออกมาวิ่งออกมา เดี๋ยวเจาะก่อนทุกคนเจาะก่อนเจาะก่อน เอาดิเอาดิ เจาะอย่างเดียวเจาะอย่างเดียว เอาวิ่งไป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 ดิครับก็วิ่งไปดิครับวิ่งไปก็แตกดิครับวิ่งไปก็แตกดิครับแตกสองจ่อยปีจ่อยเหลือเฮ้ยเหลืออีกคนนึงไม่ใช่เหรอ เหลืออีกตัวนึงนี่ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาน่าจะอยู่เขาน่าจะชุบกันหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง ขอเจาะก่อนขอเจาะก่อน เอาดิเอาดิเอาดิ M4 แต่งอ่ะทุกคน M4 แต่งอ่ะทุกคน M4 แต่งอ่ะทุกคนเอาดิแตกดิครับก็แตกดิครับหมดตีครับพี่น้องเป็นไงอ่ะ อย่ามาซ่ากับ M4 แต่งนะทุกคน บอกเลยอย่ามาซ่ากับ M4 แต่งถ้า M4 แต่งเนี่ย แรงจัดจัด เป็นไงแต่งหมดตี้อะครับน้องๆแม่ ดูเดอุ้ยเอวอเยอะเยอะโอเคโอเคนู่นนู่นไอคนนู้นลงเดี๋ยวแป๊บนึง ลงเหรอลงเหรอลงมาเหรอลงมาเหรอลงมาเหรอ แตกดีครับ M4 แต่งนะเนี่ยรู้เปล่ารู้เปล่า เป็นไงแตกดีครับ เป็นไงล่ะอยู่ไหนอีกอะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนู่นนู่นวิ่งมาละเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวดักเลยดักเลยเขาไม่เห็นผมแน่นอนเลยถ้าเขาเห็นผมเขาวิ่งออกมา เฮ้ยเอ้าเอ้าเออเหรอเออเหรอเออเหรอดิเออเหรอดิเป็นไง ซ้ำดิครับเดี๋ยวโดนลัด อุ้ยของเยอะนะมาเก็บของเนี่ยมาเก็บของเนี่ยก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มาเอาไอ้นี่ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไหนลูกซองอะ ลูกซองอยู่ไหนวะ แมว เอ้ากระสุนเขาโอ้โหเขา ไม่เป็นไร ไปเพื่อนไปหาอีกอุ้ย7 คิวแล้วทุกคน มา เฮ้ยเดินไง วิ่งเหรอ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 วิ่งก็แตกดีครับวิ่งก็แตกดีครับ สับตะขบทีเดียวทุกคนแตกอะครับM4 แต่งนะเนี่ยรู้จักเปล่าโอ้ถ้าใครไม่เล่นเนี่ยถือว่าเสียใจสุดๆเลยนะครับทุกคนเสียใจฝุดๆเลยนะจะบอกให้คือ M4 แต่งเนี่ยช่วงนี้แม่งแบบ ฮอตฮิตมากเลยนะทุกคนฮอตฮิตจริงๆนะครับทุกคนผมบอกเลยฮอตฮิตมาก คือแบบถ้าใส่ของแต่งครบนี่โหยโคตรโกงอ่ะโคตรจะเฮ้ยเดี๋ยว มอตะกี้ฟันมาผมเนี่ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไอ้ฝั่งนู้นก็ มันหลายทางวะทุกคนเฮ้ยผมจะโดน ล้อมป่าวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว มันสองทางอ่ะทุกคน <coughs> เฮ้ยยื้อไว้ก่อนเพื่อนยื้อไว้ก่อนเดี๋ยวขอเก็บไว้พวกนี้ก่อน ไอ้ไหนไหมไอ้นี่ก็ยิงอย่างเดียวไอ้ เดี๋ยวลงมาอย่าลงมานะถ้าลงมาอย่าลงมาอย่าลงมาถ้าลงมาจะยิงให้หัวทิ่มเลยลงอย่าลงมานะ ก็หัวแตกดิครับ เป็นไงโอ้ย M4 อุ้ยเดี๋ยวฝั่งไหนวะฝั่งไหน 9 คิวแล้วทุกคนนู่นอยู่บนเขาบนเขาบนเขา แป๊บนึงขอพันลำก่อน ขอพันลำก่อน นี่ไงเฮ้ยใช่ปะเดี๋ยวขอดูก่อนเอ้ยใช่คนด้วยมาแอบอะไรตรงนี้มาแอบอะไรตรงนี้ มาแอบก็แตกดีครับ เดี๋ยว ข้างบนเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ขอวิ่งขึ้นไปหาเฮ้ยนี่ไงตัวนึง ว้าแตกดีครับโอ้ย28 29ทุกคนดูแรงขนาดไหนอะของแต่งครบดูแรงขนาดไหนทุกคน เป็นไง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 ก็แตกดีครับ เป็นไงล่ะ เหลือตัวเดียวเพื่อนเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยอยู่นู่นนู่นอย่าเพิ่งเก็บของอย่าเพิ่งเก็บของดิไปช่วยเพื่อนก่อน อ่ะอยู่ไหน มาดิอยู่ไหนอะอยู่ไหนนี่ไงเออนี่ไง นี่เป็นไง น่าแตกดีครับก็ไม่เท่าไหร่นะก็3 รุม 1อะครับไม่เน้นเก่งครับผมแต่เน้นลุม <laughs> โอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับทุกคนเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนเนาะรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ